กินแล้วนอน ทำให้เสี่ยงเกิดโรคมะเร็งหลอดเลือด จริงหรือไม่ likenee ดอท คอม ได้ไปหาคำตอบมาฝากท่านผู้ชมแล้วค่ะ ไปรู้จักกันเลย สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข สืบค้นข้อมูลและชี้แจงว่า ยังไม่มีหลักฐาน ที่ยืนยันแน่ชัดว่า การกินแล้วนอน เสี่ยงเกิดเป็นโรคมะเร็งหลอดเลือดนะคะ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ซึ่งพฤติกรรมกินแล้วนอน เป็นพฤติกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพหลายด้าน โดยเฉพาะอาการแสบร้อนกลางอก และอาการกรดไหลย้อน อย่างไรก็ตาม อาการเหล่านี้เกิดจากภาวะที่หูรูดบริเวณส่วนปลายของหลอดอาหารทำงานผิดปกติ ทำให้กรดหรือน้ำย่อยภายในกระเพาะอาหาร ไหลย้อนกลับขึ้นไปในบริเวณหลอดอาหาร ส่งผลให้เกิดการระคายเคืองและอักเสบเรื้อรัง บริเวณหลอดอาหาร และบริเวณกล่องเสียงได้ นอกจากนี้พฤติกรรมกินแล้วนอน อาจส่งผลให้เกิดโรคอื่นๆตามมา เช่น โรคนอนไม่หลับ โรคอ้วน เป็นต้น จึงควรปรับพฤติกรรม โดยเว้นระยะเวลาการกินอาหาร และการนอนให้ห่างกันอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ สรุปได้ว่า กินแล้วนอน ทำให้เสี่ยงเกิดโรคมะเร็งหลอดเลือด เป็นข่าวปลอม เป็นข้อมูลเท็จ ดังนั้นขอให้ท่านผู้ชมอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่ง หรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับข้อมูลข่าวสารสถาบันมะเร็งแห่งชาติ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์นี้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอท คอม ขอขอบคุณค่ะ